เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการโหลดนะครับ Thonburi FM นะครับ ก็หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าการดาวน์โหลดของ Thonburi FM เนี่ย ดาวน์โหลดกันยังไงบ้างนะครับ ด้านขวาของผมนี่คือตระกูล iOS นะครับ และด้านซ้ายเนี่ยคือตระกูล Android นะครับ ก็ Android เนี่ยจะมีหลากหลายหน้าตาเลยหลายยี่ห้อนะครับ ตระกูล iOS ก็รู้รู้จักกันอยู่แล้วก็คือพวก Apple นะครับ อ่ะ เราจะมาเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับ ตระกูล Android นะครับ Android นะครับจะโหลดแอปของ Thonburi FM ได้คือตั้งแต่ สองจุดสามจุดแปด ขึ้นไปนะครับ อ่า เรามาดูที่ระบบเป็น Android พวกมือถือกันก่อนนะครับ นะครับ นี่ง่ายๆครับ Play Store นะครับ แล้วกดเข้าไปครับ นะครับ แล้วก็กดตรงรูปที่เป็นเหมือน อ่า แว่นขยายนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ search นะครับ คำว่า Thonburi นะครับ อ่า แล้วก็กด search ครับ แล้วเราก็เจอ Thonburi FM หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปครับ แล้วก็กดติดตั้งครับ แล้วก็ยอมรับและดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้เวลาดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ในการที่เรารอเวลาแอปตัวนี้โหลดอยู่ เราก็มาดูฝั่ง iOS กันบ้างครับ ตัวนี้จะเป็น เอ่อ iPhone ห้า นะครับ เอ่อ ระบบ iOS เนี่ย ก็จะโหลดได้แต่เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ขึ้นไปครับ iOS นะครับ ก็จะโหลดได้ง่ายๆนะครับ เห็นตัวนี้นะครับ App Store นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แซมจะแตกต่างนะครับ Android กับ เอ่อ แอป เอ่อ ของตระกูล iOS นะครับ ตัว Android เนี่ย ส่วนมากตัว Search จะอยู่ข้างด้านบนอย่างที่เห็นนะครับ แต่ตัวตระกูลของ เอ่อ iOS จะอยู่ด้านล่างนี่นะครับ สังเกตดีๆ กด Search ครับ ปั๊บ พิมพ์ข้างบนครับ พิมพ์เหมือนกันเลย Thonburi ครับ บุรี Search ครับ อ่าเจอแล้วครับ กด install ครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ให้เวลามัน install แป๊บหนึ่งอ่ามาดูตัวใหญ่กันบ้างดีกว่าครับ iPad ครับ ถ้าแอปสำหรับ iPad เนี่ย มันจะไม่เจอ Thonburi FM เราก็แค่ไปคลิกนะครับ ตัวนี้นะครับแอปสำหรับ iPhone ที่ครับจะขึ้นมาเลยนะครับ เราก็กดติดตั้ง แค่นี้เองครับกว่าครับอ่าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เอาสักตัวหนึ่งละกันผมสาธิตตัวใหญ่ให้ดูนะครับ ตัวของตระกูล iOS นะครับ iPad นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ครับสังเกตนะครับ จะมีข้อความอัปเดตอยู่ตลอดเวลาด้านล่างนี้นะครับ คือเรามาไล่ดูกันนะครับว่าเอ่อตรงนี้คือปุ่ม Home ตัวนี้คือดูเว็บแคมสดนะครับ ตัวนี้คือฟังวิทยุอย่างเดียว ตัวนี้นะครับคือจะเป็นทัวร์อ่านี่คือจะเป็นรายละเอียดทัวร์ของแสนสบายทัวร์ครับ จะมีไหว้พระเก้าวัด ไหว้มังกร ไหว้พระพิฆเนศครับ ไหว้พระลอยน้ำนะครับ แล้วก็ไหว้พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมครับอ่าสุดท้ายครับ จะเป็น YouTube หน้าของคน Thonburi ทีวีออนไลน์นะครับ จะมีรายการต่างๆเลย สามารถกดเข้าไปดูย้อนหลังได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Thonburi วาไรตี้นะครับเอ่อทีวีออนไลน์นะครับ แถมยังมีศิลปินจากลุงข้าวเรคคอร์ดด้วยนะครับเอานะครับก็หมดแล้วแหละง่ายๆแค่นี้นะครับ หวังว่าทุกคนคงโหลดได้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ